ก็สิคั่นไว้ฮะ นี่ก็สิแล้วแล้ว มา มา ง่ายง่องแล้วครับ ดันก็ดันบ่ยังบ่ตรงอยู่ครับ มันยังบ่คล่องปานใด อันนี้ก็ต้องปรับ เปลี่ยนทางนี้ก็ปรับ10ไร่พอดีครับให้นี่ ผมก็สิได้มา ปรับนี่ให้มันอยู่นี่ ให้มันตรงๆอย่างน้อยเนี่ย เหมากันแล้วอยู่บ้านทางพุ่นเพิ่นชั่วโมงเอาตันชั่วโมงกันเท่าไหร่ครับ แต่ทางพี่ชั่วโมงละ700ครับ ดันเป็นชั่วโมงอันนี้เหมากันแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่ก็ได้แล้วจากนั้นก็สิไปคั่นให้ครับ
เอาละครับบัดทีนี้ คันแท้คันกลางนะครับผมคันใหญ่คันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่นี่ที่น่ะเนี่ยที่ทั้งหมดน่ะมัน10ไร่นะครับ ฝั่งนี้แบ่งให้ผู้อ้ายฝั่งนี้แบ่งให้ผู้น้องเพิ่นก็เลยต้องแบ่งกันแท้ใหญ่คันกลางนี้ไว้ นะครับสำหรับแบ่งพื้นที่ตอนนี้คันกลางตัวนี้ก็เสร็จแล้วครับผม คันกลางคันเนี่ยยาวพูนไปฮอด เห็นไอ้ หลักไม้แดงๆบ่เฮ้ย หลักไม้แล้วก็มี ถุงยางขาวๆก็ติดไว้พุ่นละฮอดพุ่นละ ยาวริบฮอดพุ่นเลย ครับคูคันนี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งพอคูคันใหญ่เสร็จปุ๊บแล้วเพิ่นก็สิปั้นคูคันน้อย สิพาไปเบิ่งครับพู้นกำลังพากัน ดันอยู่ จอห์นเดียร์คันสีเขียวแล้วก็แชมป์ คันสีแดงครับผม กำลังพากันซอยกันดันดู พื้นที่ ครับผมทั้งหมด10 ไร่ว่าซั่นว่าสองฝั่งเนี่ยฝั่งทางนี้ กับฝั่งทางพุ่นนะครับ เหมาเพิ่น นะครับผม นี่สิพาไปเบิ่ง ถ่ายตอนกลางวันจัดๆเลยครับตอนนี้โทรศัพท์ร้อนหลาย ต้อง พยายามถ่ายเรื่อยๆถ่ายโดนบ่ได้มันร้อนจัด นะครับผม กำลังพากันทำงานอยู่ อู้น้องบอกครับลูกบินมาแล้ว บ่รู้กันไปเบิ่งกัน ตรงนี้มันต่ำหลาย วันนี้มันต่ำก็เลย ต้องดันฟังพุ่นลงมาใส่ทางนี้ครับ นู่นสิมีคูโบต้าน้อยพุ่นอีกคันหนึ่ง นู่น กำลังไถนาอยู่รถบ้านไหนบ่ครับนี่ เบิ่งเอาโลดครับคันใด แฮงบ่แฮง ตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงครึ่งครับผม เบิ่งผลงานเครื่องมือครับผม ล็อกฝั่งนี้นี่ จะเสร็จแล้ว นี่มันจะมีสองล็อกล็อกนี่กับล็อกนี่ล็อกนี่เสร็จแล้วครับผม แม็กนี่นี่เพิ่นลองล็อกให้เป็น แบ่งให้นี่เป็น3ให้ ล็อกนี่ เดี๋ยวพายางชมครับผม เดี๋ยวจะพายางชมผลงาน อันนี้นี่ ปั้นกันแท้เสร็จปุ๊บไถพร้อมเลยนะผ่าน7ลงแล้วครับผม ตัวนี้ ไม่แน่ใจว่าพ่อแล้วสิปรับต่อบ่ ผมมารู้กัน อันนี้กำลังไปกินข้าวเที่ยงครับผมขึ้นแล้วกินข้าวเที่ยง เดี๋ยวพาย่างไปชมไฮ่น้ำพุ่น ที่ปรับล็อกนึงแล้วนะ เดี๋ยวล็อกทางพุ่น ผลงานครับผม นี่ พูนก็เสร็จแล้ว ผมที่นี่ก็เรือล็อกนี่บัดนี้นะ ล็อกนี่ที่ทั้งหมด10ไร่ครับผมล็อกนี่ก็น่าจะประมาณ5ไร่อู้สุดพุ่น นะครับผมเครื่องมือได้แล้วล็อกนี่ ครับผม นี่แหละโอเคครับผมเดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงก่อน เดี๋ยวตอนบ่ายลงมาใหม่ครับผมสิลงฝั่งนี้แหละตอนบ่าย